ออกมาเผยผลตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ของตัวเองและครอบครัวรอบแรกไปแล้ว สำหรับคุณพ่อป้ายแดง กันต์ กันตถาวร ภรรยาพลอยอัยดา และน้องพร้อม ลูกชายวัยแรกเกิด ที่ผลรอบแรกออกมาเป็นลบ ไม่ติดเชื้อ หลังฟลุค เกริกพล เดินทางเข้ามาเยี่ยมครอบครัว และทราบผลภายหลังว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งกันเผยว่า เนื่องจากผมพลอยและพร้อม ลูกชายผม ได้พบเจอกับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า พี่ฟลุค เกริกพล และพี่นาตาลี น้องนาตาชา ผู้ใกล้ชิดผู้ป่วยในระยะใกล้ ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที ถึง สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที เป็นระยะเวลา ห้า นาที ที่พี่ฟลุค พี่ลีเข้ามาเยี่ยมที่ห้อง ตลอดเวลาที่เจอกัน พี่ฟลุคและผมสวมหน้ากากตลอดเวลา พลอย พร้อม พี่ลี และน้องนาตาชาไม่ได้สวมหน้ากาก ทันทีที่ทราบ เราทุกคนจึงตรวจโดยด่วน ผลการตรวจทั้งสามคนพ่อแม่ลูก มีผลเป็นลบ แต่อย่างไรก็ตามทางครอบครัวเราจะทำการกักตัว สิบสี่ วัน ต่อไปตามมาตรการและจะทำการตรวจครั้งที่สองและสาม ตามคำแนะนำของแพทย์ต่อไป เป็นกำลังใจให้ครอบครัวผมกันพลอยพร้อม และเป็นกำลังใจให้พี่ฟลุค พี่ลี น้องนาตาชาด้วยนะครับ โลกนี้มันใกล้ตัวพวกเรามากจริงๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัยดูแลตัวเองนะครับ ล่าสุดกันได้ออกมาเผยผลตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รอบที่สอง ของตัวเองและครอบครัว ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นข่าวดีคือผลออกมาเป็นลบ ไม่ติดเชื้อทั้งครอบครัว โดยกันได้แจ้งผลลงในอินสตาแกรมว่า ผลตรวจโควิดรอบที่สอง ไม่ติดครับ ทั้งครอบครัว